พี่หนุ่ยคะปีนี้
ครับ
สองพันสิบ
อืม
แต่อีก สิบ ปีคือปี สองพันยี่สิบ
มีงานใหญ่เหรอ
ค่ะ World Expo ที่เมืองไทยใฝ่ฝันอยากจะเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดงาน
อ๋อก็ต้องสร้างโครงการขึ้นมาก่อนแล้วก็เสนอเขา
ค่ะ ใช่ต้องไปเสนอตัวให้เขาพิจารณาก่อน
นะ
แต่ตอนนี้เราคัดเลือกกันเองก็คือคัดเลือกจังหวัดที่ที่จะเข้าเกณฑ์
เออ อืม อืม ครับ
ที่จะจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบ
ที่ผ่านมาเนี่ยหกจังหวัดที่มีการเข้าร่วมในการคัดเลือกตอนนี้เขาคัดเหลือสามจังหวัดแล้ว
ค่ะ อืม ตอนนี้เราไปดูรายละเอียดกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวของประเทศไทยที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับ
สสปน หรือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน เปิดเผยรายชื่อ สาม จังหวัดที่เข้ารอบจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบ โดยอยุธยาได้คะแนนนำที่ หนึ่ง รองมาคือพัทยาและเชียงใหม่ ซึ่งคุณอัครพลสรสุชาติ ผู้อำนวยการสสปน ยอมรับว่าแต่ละพื้นที่มีจุดอ่อนและจุดแข็งที่แตกต่างกัน ซึ่งคณะรัฐมนตรีต้องเป็นผู้เลือกเอง ทั้งนี้คณะทำงานเตรียมการสำหรับโครงการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมโลก World Expo ได้ข้อสรุปผลการศึกษาเบื้องต้นของการคัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพความพร้อมสำหรับการจัดงานมีอยู่ด้วยกัน สาม จังหวัด โดยจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยคณะรัฐมนตรีจะต้องคัดเลือกให้เหลือเพียงหนึ่งจังหวัดเท่านั้น จากนั้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีจะนำไปประกาศเจตนารมณ์ของประเทศไทยในโอกาสร่วมฉลองวันชาติไทย วันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่งาน World Expo เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
พี่หนุ่ยคะอาหารที่เป็นที่นิยมของคนในโลกนี้มันก็มีหลายชาติอยู่นะคะ
ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะครับไม่ว่าของไทยก็อ่านิยมนะติดอันดับเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าอาหารที่ติดอันดับมากๆอาหารญี่ปุ่นนะน้องจอย
ติดอันดับเหมือนกัน ค่ะ กินกันทั้งทั้งนั้นเลยทุกประเทศจะกินอาหารญี่ปุ่น
<laughs> ผม
สำหรับเมืองไทยก็คลั่งไคล้ซูชิกันนะคะ
เออ
แล้วก็วันนี้เราจะแนะนำ Rainbow Sushi
อืมอืมอืม
อยู่ที่ศูนย์การค้าซึ่งกำลังดังอีกเหมือนกัน K-Village สุขุมวิท
แถวไหน
ยี่สิบหกค่ะ
อ๋อครับ
กำลังมาแรงฮอตมากนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในย่านสุขุมวิทที่ตรงนี้เขาก็จะมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งร้านอาหารชั้นนำ
อืม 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 น้องจอยไปทานมายังที่ร้านนี้
ก็ไปลองชิมมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าตาของมันก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะไปชิมหรือเปล่าด้วยไปชมกันค่ะ
อ๋อ อืม ครับ
คุณผู้ชมคะกระแสความนิยมในการบริโภคอาหารญี่ปุ่นของคนไทยนะคะ เริ่มมีมากขึ้นจนเปรียบเสมือนเป็นอาหารประจำชาติไปซะแล้ว และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะว่าเสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่นนั้นอยู่ตรงจุดไหน
คุณพัชราคะถามถึงที่มาของร้าน Rainbow Roll ซูชิที่นี่อะค่ะ
ครับผมก็เริ่มการนำเข้าแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่นครับ
เป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมคะที่นี่อืม
ใช่ครับผม ก็พอดีว่าเออคุณพรเพนิชพรประภา
ค่ะ
ใจแบรนด์นี้มากแล้วเออท่านเป็นคนนิยมบริโภคอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ
นะฮะก็เลยนำเข้าแบรนด์แฟรนไชส์นี้ขึ้นมาแล้วก่อตั้งบริษัท
ืม
พี เอส สยาม
ค่ะ
เพื่อเป็นบริษัทที่ดูแลแต่เรื่องด้านอาหารโดยเฉพาะ
อื
ก็เลยนำ
ม
นำเข้าตัวนี้ตัวนี้เข้ามาเป็น flagship รายแรกการตกแต่งก็ต้องบอกว่าร้านนี้ฮะตกแต่งในสไตล์ต้องได้กลิ่นอายของ fine dining ก็คือเป็นการกินอาหารในชั้นสูง
อ
นะฮะ
ื
เราก็จะตกแต่งในโทนสีที่จะดูหรูหราก็คือเราจะเน้นโทนสีดำประกอบดีไซน์ลูกเล่นเล็กน้อยที่เน้นสีเขียวซึ่งเป็นสีของโลโก้ของร้านอาหารร้านนี้
ม อือหือ อืม
นะฮะ ก็ได้อิทธิพลมาจากเออโรงแรมสยามแอทสยามซึ่งเป็นของคุณพรนิธิ
อืมหลังจากที่เปิดมาแล้วเนี่ยประมาณสองเดือนที่ K Village นะคะตรงนี้เนี่ยได้รับการตอบรับจากลูกค้ายังไงบ้างคะ
ก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีครับผมถือว่าประสบตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราอยู่
อืม
เราก็เลยเลือก K Village ที่จะเป็นเออเปิด Standalone Outlet เป็นที่แรก ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยเปิดที่โรงแรมสยามแอทสยามมาแล้วก็ได้รับความตอบสนองเป็นอย่างดี
อืม อืม
นะในเรื่องของรสชาติพอมานี้เราเป็น Standalone Outlet กลุ่มลูกค้าเราก็อยู่ในนี้ซึ่งเราเน้นคนญี่ปุ่นแล้วก็คนที่มีไลฟ์สไตล์โดดเด่น
อือฮึ
ซึ่ง K Village เนี่ยโลโก้เอ่อคอนเซ็ปต์เขาก็จะเป็น เอ่อ lifestyle mall ของเขา
อื
เราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของเราเข้ามาทันทีครับผม
ม สำหรับเวลาเปิดปิดเห็นว่ามีเป็นสองช่วงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือเราจะเปิดปิดเป็นเวลาก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะฮะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเราจะเปิดตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดอีกทีตอนห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
อือฮึ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเราจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มไปเลย
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ
<laughs> ตอนนี้ก็มีบัตรรับประทานอาหารอีกร้านหนึ่งมาให้คุณผู้ชมปาปารัสซี่
<laughs> ครับอืม
อยู่ที่ถนนวิทยุอยู่ที่โรงแรมชาโตเดอแบงคอกของคุณเจี๊ยบลาลีวันกาญจนาจารี
อ๋อ อืมอืม โอ้ครับอันนี้แจกฟรี
สองพันบาทแจกฟรีแต่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
หกสามสาม หกหกเจ็ดเจ็ด
ครับผมนะ
นะคะมาที่
เอออีก
เบอร์นี้
ครับ
พิมพ์คำว่าเจาะข่าวเล่าความท่านแรกก็จะได้บัตรรับประทานอาหารไป
อืม ครับอีกเรื่องหนึ่งท่านที่ลงทุนในตลาดทุนนะต้องการที่จะไป Visit Company หรือไปเยี่ยมชมกิจการนะ
ค่ะ
นะเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยวันที่สี่กันยาจดไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับผมจะพาท่านนักลงทุนเนี่ยไปเยี่ยมชมกิจการของบริษัทโซราตอนนะฟรีนะครับนะฟรีจะออกเดินทางกันวันที่สี่นะ
ค่ะ อืม
รายละเอียดสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ จ็ดศูนย์สอง เก้าหนึ่งเก้าสี่ นะฮะงานนี้ผมไปด้วย
ค่ะหมดเวลาค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความ
นะ น้องจอยไม่แจกหนังสือ
โอ้ตายขอประทานโทษยังมีรางวัลปลอบใจ
<laughs> ครับอืม
ก้าวไปด้วยความสุขนะคะหนังสือเล่มนี้มีห้ารางวัลจากสำนักพิมพ์ไพลินขอบคุณด้วยนะคะ
อ่าฮะ อ่า ครับอืม
ค่ะแล้วก็หมดเวลาทั้งอาจารย์ศิปกรขาวสะอาดและดิฉันอวัสดาปกมนตรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ